คำเตือนวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เนื้อหา 18 บวกภาพและเสียงมีความรุนแรงไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะคะ
อันยัง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยที่เพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยจะได้หยุดอยู่บ้านพักผ่อนแล้วก็นอนดูคลิปปอกันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นตามคำขอนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาเล่นตามคำขอแค่คนเดียวนะ แต่ว่าปอเนี่ยหยิบมานะคะ2คอนเทนต์ในวันนี้เลยนะคะ ก็คือคนที่1นะคะพี่ปอครับผมอยากให้พี่ปอลองทำให้นักเลงเนี่ยมีชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นโดยใช้คำสั่งมันจะได้ไหมครับเอ้ยอันเนี้ยน่าสนใจนะคะแล้วก็คอนเทนต์ที่2นะคะก็คืออยากให้พี่โอปอใช้ชีวิตปกติแบบ1วันเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นนะคะขอครั้งแรกนะคะเป็นคำขอที่น่าสนใจทั้งคู่เลยนะคะวันนี้นะคะปอก็เลยจะมาทำ2คลิปเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะได้ดูคลิปปอกันแบบนานๆขึ้นนะคะเพราะว่ามีคนบ่นว่าพี่ปอผมอยากดูคลิปพี่ปอเนี่ยให้ยาวกว่านี้นะคะก็ได้เลยค่ะวันนี้ให้ไปเลย2คอนเทนต์นะจ๊ะมาเราขอมาทำคอนเทนต์ที่1ก่อนแล้วกันนะคะก็คือการเพิ่มชื่อเสียงของแก๊งนักเลงค่ะอารมณ์เหมือนว่าน้องเขาเนี่ยก็น่าจะอยากรู้ว่าถ้าแก๊งนักเลงนะคะมีชื่อเสียงที่เยอะขึ้นเนี่ยพวกเขาจะเป็นยังไงใช่ไหมคะมาค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะมาเรามาเปิดสูตรกันเลยดีกว่านะจ๊ะปึ๊บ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 รุ่นพี่หายไปไหนอะอยู่ดีๆนะคะรูปภาพรุ่นพี่เนี่ยก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะกลายเป็นพื้นหลังว่างเปล่าแบบนี้เลยนะคะโอ้ my god รุ่นพี่หายตัวไปอย่างนั้นเหรอไปค่ะเรามาหาแก๊งนักเลงกันดีกว่านี่ไงนี่เลยค่ะปอจะมาเริ่มจากคนแรกเลยแล้วกันเนาะโอ้โหดูดิปกติแล้วเนี่ยพวกนายเนี่ยนะก็มีชื่อเสียงที่ไม่ดีเลยค่ะก็คือ-67เลยนะคะเดี๋ยวฉันจะมาทำให้นายเนี่ยนะมีชื่อเสียงที่ดังระเบิดระเบ้อไปเลยปึ๊บโอ้ชื่อเสียง200คาดว่า200เนี่ยมันน่าจะยังไม่พอนะคะขอไปเลยค่ะทุกคน500ไปเลยค่ะ <laughs> เอาดี นี่พวกแกเป็นเซเลบหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าวันถัดไปเนี่ยพวกเขาจะมีพฤติกรรมเหมือนเดิมหรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราจะมาทำให้ทุกคนในแก๊งนักเลงนะคะ มีชื่อเสียงบวกที่ 500 เลย โอ้โหโคตรพิเศษใส่ไข่อะบอกเลย เพิ่มชื่อเสียงนะคะ ให้ครบทุกคนเลยค่ะ 500 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อจากนี้พวกนายเนี่ยนะ ก็จะกลายเป็นคนดัง เป็นคนที่มีชื่อเสียง แล้วก็จะไม่มีใครเนี่ยเกลียดพวกนายแล้วนะเพื่อน พวกนายเนี่ยนะ ต้องขอบใจฉันนะ เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนชีวิตของพวกนายเลยก็ว่าได้ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกนางเนี่ยมีชื่อเสียงนะคะ อยู่ที่บวก 500 ขึ้นไปแล้วนะคะ คือเป็นชื่อเสียงที่แบบว่าโคตรเยอะอะ 500 อะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาดูว่าพวกนายเนี่ยนะ จะเป็นยังไงนะเพื่อน เฮ้ย เอ๊ะ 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 คือปอเพิ่งจะมาสังเกตว่าอัปเดตเมื่อวานนะคะ มันไม่ได้มีแค่เปลี่ยนเพศนะ แต่มันมีการตกแต่งโรงเรียนมาเพิ่มค่ะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ มีตู้กดน้ำให้เราแล้วนะจ๊ะ ดู ว้าว เอ๊ะ หรือว่าเราจะพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ บริเวณนี้ มีกองหนังสือเพิ่มแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีแบบนี้เลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะรีบเข้าห้องเรียนนะคะ แล้วก็ข้ามไปดูวันต่อมานะคะ เราจะมาดูว่าแก๊งนักเลงนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ
Okay, Osana.
โอ้ แต่ปอว่านะ
It's time. You can do this.
อาจจะแบบว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ว้าย ไอ้ชั่ว แกผลักฉันหรอ นี่ฉันอุตส่าห์ทำให้พวกนายเนี่ยนะ มีชื่อเสียงที่โด่งดังนะยะหล่อน ฮะ เดี๋ยวเราจะรีบกลับบ้านนะคะ เพื่อรอดูพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ กลับบ้านกันดีกว่านะคะ ดูดิ เกมจอดำบ่อยมาก ช่วงนี้คือตัวเกมนะคะ โหลดนานมากๆเลยนะ เพราะอะไร เพราะว่ายิ่งอัปเดตเยอะก็ยิ่งโหลดเกมนานมากขึ้นนะคะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ไหนดูซิว่าพวกนายเนี่ยนะ เป็นยังไงบ้างน่ะ ฮะ คือฉันก็มีความรู้สึกว่าพวกนายเนี่ยนะก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพวกนายเนี่ยก็ยังคงพกอาวุธเนี่ยมาโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอจะลองวิ่งชนดูแล้วกันนะเฮ้ย จะ เอ้ยก็คือเขาเนี่ยไม่ผลักเราแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยโบกมือทักทายเรานะคะพร้อมกันเลย5คนเมื่อกี้นี้นะคะปอว่านี่แหละคือผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือว่าพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยเกเรแล้วแล้วก็นิสัยดีมากขึ้นแม้ว่าบุคลิกของพวกนางเนี่ยนะจะยังนักเลงเหมือนเดิมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์นะคะที่2กันเนาะสำหรับคอนเทนต์ที่2นะคะอยากให้พี่ปอนะคะใช้ชีวิตปกติ1วันถามว่าชีวิตปกติ1วันมีอะไรบ้างนะคะ1เลยค่ะเปลี่ยนรองเท้าอ๋อมันเปลี่ยนให้เลยเนาะเมื่อเราเปลี่ยนรองเท้าเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยสะพายกระเป๋านะคะนี่พวกเธอเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปเรียนด้วยนะ เอาดีนะไม่ชินเลยใครมันจะไปเดินช้าแบบนี้ทั้งวันล่ะคะเฮ้ยอึดอัดจะแย่นะคะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้ฉันจะเข้าชมรมนะคะอุ้ยนี่ไง และนี่นะคะคือห้องเรียนของและนี่นะคะคือห้องที่ฉันอยู่ค่ะห้อง 2/1 นะคะไหนมาดูซิว่าเราแขวนกระเป๋าได้ไหมให้ตายเถอะฉันแขวนกระเป๋าที่โต๊ะไม่ได้นะคะงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะวางไว้แล้วกันนะ <laughs> นี่ค่ะวางกระเป๋าไว้แล้วกันเนาะเอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวฉันมานะฉันนะจะขึ้นมาเข้าชมรมถ่ายรูปนะคะเอาสิวันนี้ฉันจะมาสมัครเข้าชมรมถ่ายรูปนะคะเพราะว่าฉันเนี่ยนะอยากจะถ่ายรูปให้ออกมาสวยๆแบบนี้นะคะเฮ้ย รองเท้าใครวะดีนะเราเข้ามาชมรูปได้ด้วยนะคะอันนี้คือปอเนี่ยก็เพิ่งมาสังเกตว่าตามรูปที่อยู่ในห้องนี้นะคะมันก็มีรูปแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูซิว่ามีรูปภาพอะไรที่แอบแฝงอยู่หรือเปล่านะคะนี่เห็นไหมทุกคนมีรูปภาพหลายอย่างเลยนะคะเนี่ยโอ้ยฝีโอ้ยใครอะ ผู้หญิงคนนั้นคือใครกันนะ ฝีมือเด็กที่อยู่ในชมรมนี้นะคะก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะสวัสดีค่ะคือ
Oh, hey,
ฉันจะมาขออยู่ชมรมด้วยคนนึงนะคะ
welcome to our. Oh, hey, you want to join?
Sweet.
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ อายาโนะเนี่ยมีกล้องนะคะ แขวนอยู่ที่คอแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะ 7:17 เองนะคะ ยังไม่ 8 โมงเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าห้องเรียนนะคะ ตอน 8 โมงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าฉันเนี่ยก็ขี้เกียจมารอเหมือนกันนะ นี่พวกเธอกำลังเม้ามอยเรื่องอะไรกันอยู่หรอ ฉันขอคุยด้วยคนหนึ่งสิ ฮัลโหล ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่คุยกับเราเลยนะคะ งั้นฉันขอเข้าเรียนก่อนแล้วกันนะคะ ฟึบกำลังนั่งเรียนหนังสือนะคะทุกคน คือมันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะคะ เอาล่ะ พักกลางวันแล้วว่า นี่พวกเธอ ฉันขอไปกินข้าวมื้อเที่ยงด้วยคนหนึ่งสิ พอดีว่าฉันน่ะไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีข้าวกินนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปอจะมากดขนมกินค่ะ นี่คือสิ่งที่เราทำได้นะคะ เราเนี่ยกินข้าวเหมือนคนอื่นไม่ได้ใช่ไหม แต่เราเนี่ยมากดขนมตรงตู้เนี่ยกินได้ ปึ๊บ นี่ค่ะ เลห่อหนึ่งนะคะ ฉันเนี่ยนะช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะ ไม่มีใครเนี่ยอยากจะกินข้าวพักกลางวันด้วยเลยนะ <laughs> สงสัยฉันคงต้องเข้ามาแอบกินขนมในห้องนี้คนเดียวแล้วแหละ งำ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  <laughs> อันนี้คือกำลังมโนว่ากินขนมอยู่นะคะทุกคน โอ๊ย ฉันกินขนมไม่หมดน่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาไปแบ่งเพื่อนๆแล้วกันนะคะ เอาล่ะ เราจะเอาขนมนะคะ ไปให้ใครดีนะคะ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอาขนมนะคะ ไปให้สภานักเรียนกิน กินไหมคะ พอดีว่าฉันกินเหลือนะคะ จะไม่กินหรอกนะ เหมือนปากเธอน่ะ เอา เขาไม่กินขนมที่เหลือจากเรานะคะทุกคน งั้นฉันจะเอาขนมอันนี้นะคะ ไปให้ใคร กินดีล่ะ
I want to watch something that sucks for the first half.
อะไรหรอ
No, you don't get it. The first half of the show is there to trick people into thinking that they're watching a typical magical girl show, and then bam!
เหมือน เขาสองคนนะคะ กำลังทะเลาะกัน เลยนะ ไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านหรอกนะคะ
The
เฮ้ยรู้แล้ว นี่ไง ข้างบนนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะเอาขนมนะคะ มาแบ่งให้กับคนนี้แล้วกัน เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะคะ คือผู้ชายที่โดนบูลลี่ค่ะ ก็คือน่าสงสารเหมือนกันนะคะ อุ๊ย อะไรอะแซลมอน โอ้เฮ้ย น่ากินอะฉันขอกินข้าวนาย แล้วนายก็มากินขนมของฉันน่ะ กินไหม แลกกันเถอะนะ อุ้ย ได้ด้วยอะ อุ้ย ขอบคุณนะ นายกินเลย งาม นี่นายไปไหนแล้วล่ะอ๋อก็คือว่านายเนี่ยกินอิ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวพักกลางวันนะคะจนอิ่มแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเข้าห้องเรียนนะคะเพราะว่าอยากเรียนต่อแล้วค่ะนี่กำลังทำการบ้านแล้วก็เชื่อฟังที่คุณครูเนี่ยสอนอยู่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาล่ะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะนี่พวกเธอวันนี้ ฉันนะไม่ได้มีเวรทำนะเพื่อน เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่เวรของฉันยังไงล่ะนี่นายเหนื่อยหรือเปล่าน่ะถูกกระจกนะจ๊ะอยากให้อายาโนะนะคะมีกิจกรรมเนี่ยทำความสะอาดเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าในอนาคตนะคะเขาจะใส่มาหรือเปล่านะคะเอาล่ะพวกเธอเดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แอบน่าเบื่อเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมาใช้ชีวิตปกติแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทุกคนได้เห็นว่าเมื่อเราเนี่ยเล่นแบบไม่ได้ฆ่าใครหรือว่าทำอะไรนะคะเราก็แค่กินข้าวเรียนเดินเล่นแค่นี้เท่านั้นแล้วก็กลับบ้าน <laughs> อย่างน้อยนะคะอายาโนะเนี่ยก็ได้มีชีวิตปกติเหมือนกับคนอื่นๆบ้างนะคะแต่ก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะคะทุกคนนะวันนี้เราก็ได้มาทำตามคำขอนะคะทั้งสองคนแล้วนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะส่วนคลิปหน้านะคะอยากให้ปอเนี่ยมาทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะปอจะมาทำตามคอนเทนต์เนี่ยทีละ2คนเลยนะคะก็เม้นกันได้เยอะนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปอไว้ด้วยนะที่สำคัญนะคะต้องกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกัน ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน